สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันชุบุทุกคนเด้อจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาใส่บันทาตำมโสมกินเนาะนิ่งใส่โซอาใครเคยกินเลยพี่น้องตำเส้นแก้วคนอื่นเขาสิตำเส้นแก้วใส่หันด้วมมิดใส่หันใส่นี้เนาะแต่ว่าเฮาตามเส้นแก้วอย่างเดียวใช่พวกบุ๋งนะดึงออกดึงออกมาจากกันแม่พี่ไม่ออกแล้วครือเห็ดจังไในพวกไหนอันนะก็จื่องไรเส้นแก้ว

เ่อไหนวะนี่ใส่นเดเพรนะคะแม่ตาส่อีเคยดีผิดเหน่่กูตำบกแดๆมยังูสื่ออิกจำเป็นยัง้ตาสมผิดาผิดกเชะสขาดหน้าได้รายคนสิไปดำหน้าอื่นก็อีปาขาดบดนดวยเราเแล่เขาล้วอันึ่ง่ะ เบิ đi, đi, đi. ่งน้าผัสืดำหน้าหนูสืดายบ่กูดำหมไรกูโดนกูกอ้ยสายเป็นแมสขอดำสะได้ขอค่ะกูเนี่ยไปเห็นเดนี่ยรับปักชอืนั่นกยักอกก็ยืนกยืากถามเนี่เห็นกูสติเดวน่นีแกมอนนี่ยืนทำวะเนี่ยมาหากูยืนถาม่ก็รนเนาะ

เบานเก็ก้เก่กูว่านี่ต้องได้ไปเอาอย่างไัแล้วยงหนึงน้ำตาลนี่เลยนะะนะสาวน้ำตาลมเสพมน้ำตาลโมเมนกูยากมันโมเมนน้ำตาลเท่านั้นแหละกูว่าตึงหน่อสมใช่หรือเป่ปาจะอีป่าเจ้ามันใส่น้ำตาเจ้มันใส่เปลงหน่อ่งงาน มันปุกนั่นพุอะไปนุตาเนี่ยกูจะบอกมาตาเนามีดมันต่างกันตัวนี้มันมีดมันเปลมูลแต่ละมีดก็จะเป็นสีเออเป็นยอะแยใช่ใช่อันจองหนึ่งวสาวหวานเนอใส่วใช่อีกเออน้อยนึงมาตรงใส่เต็มอันนนห้องมันมีอะไรมาข้ามเล้สมเป็นสมกล้ผสมเออเมนอรจะใส่วานสีอมเขาเขาเห็ดบอมันหนอย่างเนีเส้นกับได้เลยนะ

ใส่ก็ได้เลยจะใส่ขาวใส่ดส่ปเดี๋ยวี่ยพี่ยุดก่อนตบพี่ไนใส่เนอะไปะค่อยตอยหางเว้ยกูเคยเห็นตัวนอนใหญ่สุดก็คือจะอยากไปแฮมพี่ไนวะถ้าเปิดมืออื่นไดะค่ะโออคือเออตีขึ้นใหม่ซุกใหม่ไปนอนฝักเศไปนอนฝักเศกโคดรวะต้องต้อเออตีไปใส่ใส่กินมามานะ กินขี้ดาวนะ宝าขี้ดาได้ก็ได้ตุ่มบกินโด่กินโดดอกกระสืออะตุ๊ตุ๊มาเรมาอันีเลยเดี๋ยวพี่มกินตำเส้นแก้วมาขามเนยยูอันนั้นยูสวนข่อยบบอก็ยูผี Ờ, có đang xin nhọ nhang mới đâu ừ. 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 bạn nào mà đã dụng kìm. tiền, tôi sẽ ủa không thì đóng nhầm bao kìm. Mà anh là cái này mì nữa bóc Mà mark kika Albert, Albert Mark, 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 Mà Mark, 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 กินกบกิกาถึใจีาพักใส่าใส่อาเซนแก้วเซนพักบุ๋งเดี๋ยวเผาใส่เ่เซนแก้วมันอันนั้นได้มันมันหมดเห็นา้คนบอกบอกเห็นเบิร์ดอ่าจะเลิพี่น้องเอก็ทานเดี๋ยวเดียวเินไเหมักนุ่นมาเลยน้องกูมาเลย้งน นู่นเจ้าเนานม้างคนไหนมาหอดแต้ว่านี่ม่พคไปเอา่่างมากจะปักสองคนเออสองเมรนี่คือหมูาดเสียงท่างปากองเห่าที่มันก็สิเป็นก็สสอันป่านั่นเสูงคองดีเป็ากมาแจะเทรถบ่มีว่าเท่นั้ลงมือก่อนอันนั้นหาบอันนั้นหยิบขุดกุดอย่าให้ปีเตอร เซเบอนอนนี่ยตาพ่อพ่อเอมาแล้พี่น้องเราเห็นสวัสดีพี่น้องเเคยกินตำเองกเคยกินตในตำที่เขาใส่อันนี้ตำมๆแบบมันใส่ยังไงปลาเ้าเดอสียด้บอก แม้ว่าแกจะนิดะแห้งจะพอขอเหตุยังค่อยกับคาทูกาตาแห้งแต่เด็กนะเออเอามาใส่หรือบอกเอาใส่ดัง่าเออใส่ บอว่าพี่ตี๋แกลวเราืออ่าคงแงงคุ้งแงอนอย่นี้บ้าทบบ้างโลสูดได้เน้นเฉดกนเลยเนาะตาี่ย่า่นะมหน่อยมาิดเดี๋ยววันมาเดินมาเดินมานาะอะไรกินสมองม่วงเออเป็นกับมากินเด้อเด้ว สอาถือถือถือก่อน่อน้ำครงครองครองีได้ยิ่เนาะชัจางประสบจ้างปรสบดังก็บอว่า้องอไม่ำปลาป่ะอ่ะนาใช้คนเจียบตันเพื่อตันเสียอีกนะกลมากบวกันเนาะบอใปลาเสียใจนะส บ่อขันมันเสื่อมคบมันไชตามแต่เพื่อมาคบเอาเส้นแกมาใส่เัึงสี่สิบแปดเออเือเองไหนอาบันเออยยากบใจอาว่ยวเอามา ง่วงมากภาอาี่น่จ้าจะเสียเดินเสียวแปะายาซีดกซีกันปะอ่าก็นาไม่กินเลยเด้อมไรเาไปมึงก็ไม่กินเนียอีนี่

มานี่ปขนเนาะมาข้าวตาใสไนก็ถึงว่าแช่บเนาะเสียอันนี้เนาะออแล้วข้าวตำข้าวตำใสบลาลอยนะเนาะบุลามันจีบเซ็ตบ่อยไปเลยโปรเซ็ตนเดวาที่น่นะมาเลิกพี่น้อง้องไม่เลิกามเด้อพี่น้องาตำเสียงเกียงเอาไปหอกมอคุยกรหัวงเตีย Các bạn đây sao? Vâng mà. À, à. hành thân cốt cái sáng chó mình yên của giờ cốt. Hụp ba. cho kênh Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

เอาผิดหรอกไปแล้แป๊บนึงโอ้โอกีฬาเดนี้เออเขากีฬากีฬานเียจงเป็นหน้านี่ยอะไรอ่งยคพีเบ่บ่บ่ให้นวาเก่งต้งมาเห็นไหมอ่ะบ่บ่เอ้เสียเ้ตพวกามาเอาเงินเอาเงินแล้วก็ขอเงิน

ม่ตะเหตดผดไม่เสร็จแม่เหตุผล่าเมื่อคิดเอามาเลยพี่น้องได้ปานกับแมมากินพี่น้องผีแล้ตอนนี้ผีแล้วนากดับนะหนมากโอ้ยเบิร์ดแบ้อะไรฮียเป็นเบิรด ลายยางกินบบเนี้อลูกดะเอามากระทัหากระันก็เราเอง่งไแบบไกไม่เกิดเองป็นไเป็นตัวไหยเนเ่ากเสมาได้ยไ่สมดานกูมาซูเซมาได้ลยคือมามากระทันแบบนี้เหรอเพื่อการเบิรบ่็ถแบบเบิรตแต่บากี่ใหญ่ทีไม่อู้แล้วอเออกูเห็นอีใจเล้มากินจ้เสือมากใหญ่ให้เสพให้กมชุกข้าาพูมัตีะพูวากินบ่หควยฮันเดดเก็บนี

มาลีปลาลุมีปลาลุมั้อาใคร้างมาลีปลาลจะใครอาชาชาให้ดียเาพ่าบอกอากขึเอน้อกินคอยเบาน้องน้กินก็คอยเ่านั่งนั่งุีแล้วขนาอากาศมันเปลี่ยนเนาะเดี้ยนาเดี๋ยหอนอยู่ จขี่เรา่ไมพ่สาวพร้อมนาะขี่เราขี่เา้วเห็เองมเกบามะเคื่อนาการมาค่อนอะไรคะอันมาชมอันอั่มามาว่ามันดูบ้าอันอเขามาเด่นหนอนะไป้นะนี่น่ีมากงหย่งเีอ๋อบบอนมาเลยนี่น่ีา อ่าเง้ยกระดาไรูจีกันเะรออจกิันไม่กินได้กินอามิทูปก็นกันแบงเศษนส่นเนาะไม่เต็มถาดเจ้าองว่าเศษทูกระมังกระมังคนได้มันบกเครื่องเราบบกโขบ มะเมนตัมใส่งบมเตพวกพวกอันนั้นโมสีเส้นอันนี้มันต้องตัมไส่แบบตีพองทะเลเนาะมันต้องผสมกันจะไปกินอยู่ในร่าะอาหาไส้เส้นอันนี้มันจ้งสิมันจ้งสิขับเนาะเอาแต่เอมันกดกรดมันจะันกิน เงเบียกอนนี่ดูคุอยากคนใดจขบุต้องเยบมัขึ้นเขากันทำขบุญขึ้นเขากันขบุหมเยจะพักเอาไปกินแม่มานจะมีตกโ่แ้วังบากันเบานข้นองเ้นสายน้อยเบื่เจอไสกวแบนทั้งเทตั้งอันนี้ไปกินมากบซื้อพี่น้อง เพจอดีทั้งเพจทั้งสมสมเนาะเขามาเจ็บยูให้มันบวมบวบขบก็ดีบยม้มีตอนแต่กันยังเสบอะไรของสิทอันนี้ีหิวข่แ่พี่นองินฮกีเิดาวคือม้นหน่อยจัวะหน้า่อี่หน่อยคุได้าเลยหินไปนะพี่น้องพาไปกําลังใจคิดหนาเลยขอบคุณพี่น่องด้วเนะบาย